สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของดวงจากวันเกิดนะครับ ท่านที่เข้ามาดู ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เพราะว่า ดูกันแบบกว้างๆเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ สำหรับท่านที่ อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับ ก็ ทักไลน์เข้ามานะครับ ตามที่ขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงิน ความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ มาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ ชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไร เรื่องงานเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันอาทิตย์ครับวันนี้ งานเด่นนะครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นี่งาน เข้า อาจจะเป็นงานประจำมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ได้รับงานสำคัญสำคัญขึ้นมาบทบาทหน้าที่การงานจะเด่นขึ้น และที่สำคัญนะครับคือการที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ แบบก้าวสู่ความมั่นคงนะครับ ส่วนรายละเอียดของดวงนะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับ เป็น10ไม้เท้านะครับ นี่คือ ระดับของการงานที่ มั่นคงขึ้น ตำแหน่ง ความรับผิดชอบ งานใหญ่ งานสำคัญสำคัญมาแล้วนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำก็คือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา คนทำงานส่วนตัวก็มีแนวโน้มจะได้รับงานด้วยนะครับ มีงานใหญ่ๆเข้ามาด้วยในช่วงนี้ นั่นคือการที่ท่านจะได้รับโอกาสที่มันยกระดับพัฒนาตัวเองแบบเต็มที่เลยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2 ก็มาเป็นอัศวินไม้เท้า ก็มีการ เดินทางด้วยนะครับ มีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลง มีการขยับเข้าไปสู่ อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ตำแหน่งงานนะครับการเดินทางไปรับงานที่ใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่สำหรับคนที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะทำงานสร้างอาชีพก็จะเด่นขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นคนรุ่นใหม่บุกเบิกแสวงหาโอกาสก็ยังมีครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับมาขยับเล็กลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับคือเด็กถือไม้เท้าใช่ไหมครับนี่ก็งานเหมือนกัน คนระดับที่เรากำลังเรียนรู้ก็ต้องพัฒนาตัวเองก็จะมีความชัดเจนขึ้น จะได้รับการอุปถัมภ์การดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับมีหน้าที่ต้องดูแล ลูกน้องนะครับก็จะเด่นชัดขึ้นในการบริหารคน ตามบทบาทตามหน้าที่ ที่ชัดเจนขึ้นตามลำดับนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำหรือว่าโชคลาภนะครับเป็น The World นะครับนี่โอกาสดีมากนะครับชาววันอาทิตย์ เด่นเปลี่ยนแปลงก้าวสู่ความมั่นคงก้าวสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยชีวิตเติมเต็มมีความสมบูรณ์เต็มที่งานเงินความรักความสุขความสมบูรณ์โชคลาภด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของงานจะเด่นเป็นพิเศษตามลำดับตามความรู้ความสามารถตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนนั่นคือการเปลี่ยนแปลงและก็ก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาพลิกชีวิตได้ค่อนข้างจะมากนะครับประสบความสำเร็จผ่านพ้นมรสุม และก็มีการเงินที่ดีขึ้นมีความมั่งคั่งร่ำรวยความรักสมบูรณ์ดีเติมเต็มเข้ามาตลอดเป็นช่วงเวลาที่ดี สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันจันทร์ครับวันนี้ก็ เด่นในเรื่องของเงินนะครับ เงินเข้ารับเงินนะครับและก็ความรักก็ ดูดีนะครับเข้าใจซึ่งกันและกันด้วย รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นอัศวิน เหรียญนะครับเรื่องของการเงินนะครับมาเริ่มต้นจากคำว่าการรอเงิน สักก้อนนะครับท่านมีโอกาสจะได้รับนะครับมีเงินเข้านะครับอาจจะรอมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยมีความหวังมีความต้องการนะครับก็จะมีโอกาสได้รับเงินเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น 2ถ้วยนะครับ2ถ้วยก็ยังเป็นเรื่องของการติดต่อความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันการสื่อสารการค้าขายคือมันดีนะครับตรงที่เข้าใจเริ่มต้นได้ดีจะติดต่อเจรจาธุรกิจการงานก็เด่น หรือไม่จะเจรจาเรื่องความรักพูดคุยข้อตกลงอะไรใหม่ๆก็ ดีนะครับสานต่อแล้วก็ก้าวไปสู่อนาคตที่ ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น1ดาบนะครับอันนี้ก็ยังเป็นพลังด้านที่ดีนะครับนั่นคือความมุ่งมั่นความอดทนการลงมือทำการแก้ไขปัญหาคือมีโอกาสดี จะประสบผลสำเร็จคือมันมีพลังแฝงมีความ สำเร็จรออยู่นะครับจิตใจด้วยความกล้าหาญความอดทนเป็นองค์ประกอบที่ดีสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภของคนวัน จันทร์นะครับเป็น10เหรียญนะครับโชคดีนะครับโชคใหญ่การเงินความสำเร็จความสมหวังความร่ำรวยความรักกำลังจะมา สรุปดวงคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับวันนี้นะครับ มีองค์ประกอบของคนที่กำลังจะได้รับความสำเร็จทั้งการงานการเงินและความรักนะครับมีการตัดสินใจมีความมุ่งมั่นมีความอดทนและเดินไปสู่เป้าหมายได้ชัดเจนขึ้น มีความสำเร็จรออยู่มีการเงินที่ดีมีโชคลาภมีความรักที่กำลังไปได้ดีมากสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันอังคารนะครับวันนี้งานที่รอ ก็เริ่มมีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีจุดที่จะต้องระมัดระวังอยู่ด้วยส่วนรายละเอียดของดวงมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น10ดาบนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังไว้ก่อนนะครับคือสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับมีเรื่องต้องเข้าได้รับการดูแลรักษาพบหมอพบแพทย์ประมาณนี้นะครับคือจะมากจะน้อยอย่างไรก็ฝากไว้ก่อนนะครับคือระมัดระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับเรื่องงานจะโดดเด่นนะครับจะโดดเด่นเข้ามาในช่วงเวลานี้อาจจะต้องรับผิดชอบบริหารงานดูแลงานต่างๆเหล่านี้ก็ทำได้ดีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น 6 ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานที่รอก็เริ่มดีนะครับมีโอกาส ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวก็มีโอกาสได้ดีขึ้นได้งานทำเดินหน้าต่อไปได้การเงินที่รอก็เช่นเดียวกันก็จะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นมีเงินเข้าได้รับเงินเข้ามาหรือว่าเรื่องความรักก็จะเริ่มมีโอกาสนะครับคนที่รอนะครับบางคนอาจจะรอมานานรองานรอเงินรอความรักก็จะเริ่มดีขึ้นครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นราชินีพระจันทร์ เรื่องโชคลาภ จะมาจากงานนะครับการติดต่อการเจรจาการสื่อสารความบันเทิงเป็นจุดเด่นเป็นที่มาของการเงินได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าสภาวะจิตใจโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับคือจะเด่น เวลาอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากแต่จะมีปัญหาเรื่องความคิดเวลาอยู่คนเดียวนะครับมีความเครียดมีความวิตกและก็รวมทั้งเรื่องของ สุขภาพด้วยนะครับ สรุปดวงคนวันอังคารนะครับวันนี้การงานการเงินที่รอนะครับมีโอกาสสมหวังได้งานเริ่มต้นงานใหม่ และก็มีเงินเข้าด้วยนะครับมีงานที่โดดเด่นเข้ามาสุภาพสตรีชาววัน อังคารนะครับก็จะเด่นในเรื่องของการงานด้วยนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์งานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากก็จะเด่นเป็นพิเศษงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การสื่อสารการแสดงความบันเทิงเหล่านี้เด่นขึ้นความรักนะครับสำหรับคนที่รอความรักมีโอกาสแต่ว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเข้ามาเกี่ยวข้องสุขภาพยังเป็นปัญหาต้องดูแลต้องระวังสำหรับชาววัน อังคารนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือ โชคลาภนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันพุธนะครับวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตค่อนข้างจะมากนะครับ อะไรที่ไม่คิดว่าจะเจอก็มีโอกาสจะเจอได้ รายละเอียดของดวงนะครับเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชินีถ้วยนะครับนั่นคือการรอคอย สุภาพสตรีชาววันพุธวันนี้นะครับคืออาจจะกำลัง มีความคาดหวังมีเป้าหมายในการรออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเติมเต็มเข้ามาจะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นพลิกชีวิตได้หรืออะไรประมาณนี้โดยเฉพาะการรอคอยเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับก็จะมีส่วนสำคัญงานดีเงินยังมีความมั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าสภาวะจิตใจคือการรอคอยประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น1เหรียญนะครับการเริ่มต้นที่ดีของรายได้การเงินก็จะเปิดกว้างขึ้นมานะครับชาววันพุธครับวันนี้เงินก็จะเริ่มมีความคล่องนะครับมีเงินเข้าครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือจุดของการเปลี่ยนแปลงพลิกผันที่สำคัญที่น่าจับตามองนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตการงานการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานอะไรต่างๆอาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างจะรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยสติดีกว่านะครับไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น The Fool นะครับมีบรรยากาศของการเดินทางการพักผ่อนกิจกรรมเสริมความสนุกสนานเข้ามานะครับนี่เป็นผลของการตัดสินใจการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสำหรับชาววันพุธ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้อาจจะมีการรอคอยเกี่ยวกับประเด็นความรักความพึงพอใจความสุขอะไรบางอย่างนะครับการงานยังดีการเงินก็ใช้ได้นะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่พลิกชีวิตเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่รอคอยรอโอกาสก็จะดีขึ้นตัดสินใจด้วยตัวเองหรือไม่ก็จะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานการเดินทางการพักผ่อนกิจกรรมใหม่ๆเริ่มต้นได้ดีนะครับสำหรับชาววันพุธครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ คนวันพฤหัสบดีวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะครับมีการเรียนรู้มีเส้นทางลัดในการที่จะผ่านอุปสรรคนะครับแต่ว่าเรื่องของความยุ่งยาก เรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราต้องแก้ไขต้องดูแลเป็นพิเศษยังมี ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับมาดูกันเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ พระสังฆราชนะครับเฮโรแฟนนะครับนี่คือตำแหน่งที่ดีในการที่จะกำหนดทิศทางของชาววันพฤหัสบดีว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีคนที่มีความรู้มีนักปราชญ์มีครูบาอาจารย์แนะนำแนวทางนะครับก็จะ ก้าวสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นเขาเรียกว่าวันนี้มีบุญกุศลด้วยมีจุดเปลี่ยนมีจุดที่น่าจับตามองเกี่ยวกับการงานการดำเนินชีวิตนะครับแม้ว่าประเด็นความรักอาจจะยังต้องรอนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น เรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังนะครับนั่นคือ5ดาบนะครับ5ดาบคืออาจจะมีคนบางคนมาสร้างความเดือดร้อนให้อันนี้ก็ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังในการทำสัญญาในการเจรจาเรื่องงานเรื่องการเงินต่างๆนะครับหรือไม่ก็อาจจะบางคนใส่ร้ายให้เสียชื่อเสียงด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น7ถ้วยนะครับนี่คือเรื่องของอารมณ์ความคิดยังสับสนนะครับบางคนคิดเยอะนั่นแหละประเด็นสำคัญนะครับในการที่ท่านจะต้องเรียนรู้มีการพัฒนาตัวเองทางสภาพจิตใจด้วยนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภของคนวันพฤหัสบดีนะครับเป็น9ไม้เท้านะครับก็มองไปที่งานนั่นแหละงานเยอะขึ้นในช่วงนี้นะครับก็ต้องสู้ต้องอดทนรับมือกับงานที่เข้ามาแบบมากๆนะครับ สรุปดวงคนวันพฤหัสบดีวันนี้มีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงคนที่จะพบทางออกทางเดินของชีวิตได้ดีขึ้นชัดเจนขึ้นมีครูบาอาจารย์มีบุญกุศลส่งเสริมแม้ว่าวันนี้นะครับมีเรื่องให้คิดมีปัญหาที่แก้ไม่ตกมีคนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนงานเยอะขึ้นเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรประมาณนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าโอกาสของท่านคือการเรียนรู้และก็ก้าวสู่จุดที่มีความมั่นคงมากขึ้นครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสมีหรือไม่นะครับมาดูกันได้เลยครับ เช้าวันศุกร์วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับคือเดินหน้าต่อไป ก้าวผ่านอุปสรรค แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับรายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1ถ้วยนะครับบรรยากาศดีอารมณ์ดีจิตใจดีคิดทำสร้างสิ่งที่ดีๆนะครับก็จะมี อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับการงานดีการเงินดีความรักก็เริ่มดีด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น8ถ้วยนะครับนั่นคือโอกาสสำหรับคนที่เจออุปสรรคก่อนหน้านี้นะครับก็มองไปถึงอนาคตได้ งานที่รอการเปลี่ยนแปลงรองานใหม่อยากจะย้ายงานอยากจะย้ายที่ทำงานนะครับเริ่มมีความสดใสนะครับจะได้งานจะได้ตำแหน่งจะเปลี่ยนแปลงงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมการเงินก็มี ความคาดหวังที่ดีขึ้นมีรายได้มีเงินเข้ารับเงินเข้ามาความรักก็จะผ่านพ้นปัญหาคนที่เคยขัดแย้งคนไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะกลับมาสู่ทิศทางที่ดีนะครับความรักก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับอันนี้ก็เรื่องของเป้าหมายด้วย ถ้าเรามีลูกหลานก็หมายความว่าท่านกำลังต้องรับผิดชอบต้องดูแลอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนให้ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยในขณะเดียวกันจิตใจของท่านก็มี เป้าหมายชัดเจนขึ้นว่าจะต้องทำอะไรต่อไปในอนาคตครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำหรือว่าโชคลาภของคนวันศุกร์นะครับเป็นราชาเหรียญโอกาสดีโชคลาภมีรายได้ดีเงินเข้ารับเงินจำนวนมากครับ สรุปดวงคนวันศุกร์วันนี้ดวงมีจุดเด่นคือจุดของการก้าวหน้าจุดของการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหามีงานมีเงินมีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมตำแหน่งงานได้งานย้ายงานหรือไม่ก็เดินทางนะครับสร้างอนาคตตัวเองได้จะผ่านอุปสรรคและที่สำคัญวันนี้นะครับคือรับเงินเข้ามาตลอดนะครับมั่งคั่งร่ำรวยได้ครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันเสาร์วันนี้ดวงมีจุดมั่นคงนะครับร่ำรวยมีความรักมีความสมบูรณ์ และก็ดีมากๆด้วยแต่อะไรก็ตามก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์จิตใจนิดหนึ่งนะครับอาจจะขัดแย้งทะเลาะวิวาทได้ง่าย รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น เด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศสบายๆมีกิจกรรมมีการพบเจอคนจำนวนมากงานเลี้ยงงานฉลองลูกหลานบริวารนะครับมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศที่ดีๆประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น3ดาบนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังป้องกันไว้ก่อนนะครับคือมีความใจร้อนอยู่ในที่นะครับอาจจะเจอคนใจร้อนประมาณนี้นะครับขัดแย้งทะเลาะวิวาทอารมณ์มันไม่ค่อยดีอันนี้ก็มีส่วนสำคัญต้องระวังไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น Empress นะครับวันเสาร์วันนี้จะพบจุดที่ดีมั่นคงร่ำรวยโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้เด่นรับเงินมากๆมีความรักมีความลงตัวสมบูรณ์แบบคิดเงินได้เงินนะครับวันนี้ดีมาก ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับคนวันเสาร์นะครับเป็น8เหรียญโอกาสดีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ทำเงินแบบรัวๆนะครับคือเงินเข้าวันนี้มีโชคลาภมาจากจุดนี้นะครับมีทักษะพิเศษมีความรู้อะไรสักอย่างหนึ่งก็สร้างรายได้ได้ดีด้วย สรุปดวงคนวันเสาร์ดวงวันนี้มี ความมั่นคงนะครับพบกับความสำเร็จการงานการเงินความรัก ดีมากร่ำรวยรับเงินเข้ามารัวๆงานหลักก็มั่นคงงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เด่นนะครับลูกหลานบริวารเติมเต็มสร้างบรรยากาศดีๆนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเรื่องของอารมณ์อาจจะมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทได้ง่ายก็ฝากเป็นแนวทางคนวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวของดวงมาพอสมควรนะครับอาจจะสั้นนิดนึงนะครับพอเป็นไกด์ไลน์นะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินทองสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ